สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ครับนะ เราก็มาเหมือนเดิมครับ กดแชร์แล้วชื่อเล่นและก็คำถามนะ เข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาดูแลในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ นะเข้ามากันได้นะครับ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น อืม นะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ อืม นะครับ เข้ามากันได้ครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม
ค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะอยากจะถามคำถาม
อืม
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
อืม นะครับ เข้ามากันได้นะครับ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ อืม ก็ ใครที่ต้องการดูดวงแบบพลังจิตนะ ตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยต้องมาดูด้านหลังนะครับ
อะไรคะ
ดูแบบเป็นส่วนตัว เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเราไม่ดูให้ ถามว่าทำไมไม่ดูให้ มันคือ คือดูแบบทั่วไปอ่ะ มันไม่ได้ใช้ไพ่เทพ เพราะฉะนั้นถ้าจะถามให้ลึกถามให้เจาะ ต้องใช้ของเฉพาะจริงๆครับนะ ก็ถึงได้บอกให้มาดูด้านหลังนะครับ เอามาครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ สำหรับคอที่ชอบดูดวงส่วนตัว ฟังแป๊บเดียวก็เข้าใจครับนะ ว่ามาดูส่วนตัวด้านหลังจะดีที่สุดนะ แล้วก็ขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับ ได้ที่ Facebook นะ ตามนี้นะ เดี๋ยวจะส่งให้นะครับนะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอ ตามมาที่เพจนี้ก็ได้นะครับนะ ในการดู อืม อืม มาครับนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ แล้วก็ตามด้วยคำถามครับนะ กดแชร์แล้วนะ ตามด้วยชื่อเล่น นะ นะ ติดต่อดูดวงกันได้ที่ Facebook ครับ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า
กดแชร์พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นในเวลา สิบห้า นาที สามสิบ นาที หกสิบ นาทีไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้า โรงงานโรงแรมค่ะติดต่อสอบถามได้ที่
ท่านอาจารย์โอหรือเพจนี้ได้โดยตรง คือจะ
ไอ ดี ไลน์ใส่ไว้แล้วนะคะ ในโพสต์ปักหมุด
อืม
โอสิริหนึ่งห้าหรือ
อืม
เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ค่ะ
ใครที่ต้องการถามตอนนี้ก็คือเห็นคำว่าสดเนี่ย ก็ถามเข้ามาได้เลย
สามารถถามได้แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงถามไม่ได้แล้วนะคะ
กดแชร์ก่อน อืม รายการนี้เราจะไม่ไปทำใน YouTube นะครับ เพียงแต่โหลดไปไว้ใน YouTube เพียงอย่างเดียวนะ เราทำในเฟซนะครับนะ เพราะฉะนั้นคน
ใครที่อยากดูก็ต้องเข้ามาในเฟซนะคะ
มาตอนนี้มาตอนนี้ครับนะมา
ไหนอะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือกดถามกันได้เลยนะครับ กดถามเข้ามาได้ครับนะ ยิงคำถามเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อเข้ามาได้เลยค่ะ
นะ มาได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้กดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วย เออ มีคนมาถามผมว่าหนูโดนคุณใส่ไหม ผมจะตอบคำหนึ่งนะ ถามผมทุกวันว่าโดนคุณใส่ไหมเนี่ย ในการโดนคุณใส่เนี่ย ต้องมาดูแบบตรวจองค์ตรวจเทพ ดูแบบส่วนตัวเป็นส่วนใหญ่ เพราะการโดนคุณใส่เนี่ย มันต้องมีวิธีแก้ ไม่ใช่ว่าโดนคุณใส่แล้วก็ถามว่าโดนคุณใส่ไหมอยู่อย่างนั้นมันไม่ใช่เรื่องนะครับนะ ถึงพยายามแนะว่าควรแบบดูแบบส่วนตัว เพราะว่ามันจะได้แก้คุณใส่เขาที่วิธีการแก้คุณใส่เนี่ย มันไม่ใช่วิธีการว่ามานั่งดูดวงแล้วจะแก้ได้นะครับ เพราะคุณใส่เนี่ยมันหมายถึงหมายถึงทำให้อารมณ์เสียอารมณ์เครียดนะ แล้วก็มีอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะ ถ้าคนโดนจริงๆอ่ะ แล้วนี่สังเกตได้ว่าคนคุยจะไม่มองตากัน คุณใสเนี่ยนะ ให้สังเกตแบบนี้ ผมอะรู้
หมหมายถึงคนโดนคุณใส่เขาคุยกับใครเขาจะไม่สบตาใช่ไหม
แล้วเขาจะเครียดเขาจะโมโหง่ายนะเอาพูดตรงๆ
แล้วก็จะด่าคนทั่วไปหมดเลยใช่ไหม
อืม ด่าเป็นคนๆแต่ถ้าเกิดว่าเจอเจอคนคนที่มีมีมีของอ่ะ คนโดนคุณใสเนี่ยจะจะเป็นลมไปเลย ที่เจอนะประจำอ่ะ ครับมันมีนะด่าด่าเสร็จแล้วหลับไปเลยอ่ะมันมีเยอะ หลับไปเลย
อื
อืม
ม
เพราะว่าถ้าคนแบบว่าคนคนคุณคนที่โดนคุณใสอ่ะ เข้าไปใกล้คนมีบารมีหรือคนมีแบบไอเนี่ยมีอะไรนะ สวดมนต์สวดมนต์นะคนสวดมนต์มากๆหรือนั่งสมาธิมากๆเนี่ย
อภิญญา ญา
คนที่เป็นคุณใสจะร้อนทั้งตัว อันนี้พูดตรงๆนะจากลักษณะที่ผมเจอมา แล้วมีหลายๆคนนะชอบมาถามผมว่า คนที่โดนคุณใส่เนี่ยมันมีวิธีแก้ไหมมันมีแต่แค่เพียงว่าคุณใส่ใจไหมที่จะแก้ เพราะว่าการโดนคุณใส่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะมันเอาตายตายจริง ๆ คือ คนที่เป็นสัปเหร่อจะรู้กันทุกคนว่าคนที่โดนคุณใส่เนี่ย เมื่อเผาศพแล้วเนี่ย มันจะมีหนังวัวอยู่ด้านในเขาจะชอนหนังวัวนั้นน่ะ ตัดเศษเนื้อแล้วกินเข้าไป รู้ไหมทำไมกินเพราะอะไร เพราะถ้าคุณกินวิชาคุณใส่พวกที่เป็นเศษเนื้อวัวนั้นเข้าไปอ่ะ เขาจะคุณใส่จะทำอะไรตัวคุณไม่ได้ต่อไป คนที่กินเนี่ยนะ อันนี้พูดตรงๆ
อื ม
คือ มันเหมือนต้องศึกษามาเรื่องการการแบบว่าแก้ของกันนะมันไม่ใช่แบบว่ามาถามว่าเอ้ยหนูโดนคุณไสยไหมโดนคุณไสยทุกวันแล้วทำไมคุณไม่แก้แล้วคุณสงสัยว่าโดนคุณไสยอันนี้เรื่องจริงนะ คือเรื่องโดนคุณไสยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนอกจากไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแล้วมานั่งคิดในใจนะเอ๊ะโดนคุณไสยคุณไสยคุณไสยแล้วคุณไสยของคุณมันแปลว่าอะไรในที่นี้เพราะคุณไสยเนี่ยมันหมายถึงการเอาชีวิตกันนะเพราะว่า
มันมันมีไหมคุณสายแบบว่าแค่สั่งสอน
มีมีมีแต่ว่าส่วนใหญ่แค่สั่งสอนนี่จะเป็นพวกผี ผีแบบธรรมดานะเข้ามาสิงอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนมากแล้วอะถ้าเขาจะทำกันอะเขาไม่ไม่มีสั่งสอนหรอกผมเห็นนะส่วนใหญ่ไม่มีคำว่าสั่งสอนส่วนใหญ่จะเอาจริงกันเป็นส่วนใหญ่ ที่โดยโดยเจอมานะนะอ่ะมาดูดิมีใครถามอะไรยัง หรือยังไม่มีอ่ะนะ ก็พูดตรงๆนะว่าวิธีการแก้คุณไสยมีคนก็ถามผมมากมายบอกว่าผมบอกว่า ควรจะไปให้คนที่เขาภาวนาเป็นเป็นอาจารย์ที่ได้ศึกษาทางด้านวิธีการแก้ถอนให้ ผมพูดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ
อืมน่าจะพูดในรายการคนมีองค์
ไม่คือ ถ้าตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเนี่ยมันเป็นโอกาสเนี่ยที่เราจะนั่งพูดจะไปพูดในการรายการคนมีองค์ก็ได้ก็ได้เหมือนกันจะทำ
อืม เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนเขาเข้ามาแล้วเขาออกไปหมดแล้วไง
ในนั้นก็ได้ อืม เอาเข้ามาแต่เขาไม่ถามกันไงเราเราก็บอกไปแล้วบอกว่าให้ถามได้ดูได้แต่ก็ไม่ไม่ไม่ใส่ใจไงเพราะฉะนั้นเราก็จึงมาพูดเรื่องคุณไสย
อืม
คือทำไมถึงได้พูดกันถึงเรื่องคุณไสยคุณไสยแต่เดิมเนี่ยมันเป็นวิชาจริงมันเป็นวิชาลึกลับมันอยู่ในป่านะจริงๆแล้วอะแต่คนนะไม่ใส่ใจกันเองแล้วคนก็ชอบมาถามผมพอถามเสร็จผมก็พยายามตอบให้แต่การจะตอบให้ได้นั้นน่ะบางคนโทรมาถามผมแล้วผมจะไปตอบยังไงล่ะครับสำคัญที่สุดไอ้เรื่องคุณไสยอะไรเนี่ยมันต้องมาดูแบบตัวตัวนะหลายครั้งหลายหนนะเออถามกันไปแล้วถามกันมาถามกันไปแล้วถามกันมาแล้วเมื่อไหร่จะแก้ล่ะครับนะ เออ ผมบอกให้นะในครอบครัวทุกคนน่ะถ้าใครโดนน่ะสมมติว่าผัวโดนนะเมียโดนอ่ะก็ว่าไปแล้วทำไมเมียนอกใจทำไมเขารู้สึกว่าเขาแปลกๆอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็มาถามผมพอถามผมเสร็จเนี่ยผมบอกว่าอ้าวแล้วคุณสงสัยไหมว่าโดนคุณไสยคุณพามาหาผมสักรอบเนี่ยเดี๋ยวจะรู้เอง ก็โดนพอโดนเสร็จแล้วได้ยังไงครับนะผมก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณไม่พามาการที่พามาหาอาจารย์ที่แก้ได้อะมันจะมันจะดีกับเราแต่ถ้าเกิดว่า เราถามไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ไม่พามาหาอาจารย์มันจะมีประโยชน์อะไรในการที่ว่าจะไปแก้ตรงนั้นเพราะมันแก้ไม่ได้อ่ะพูดตรงๆนะเดี๋ยวผมจะไปทำในคลิปรอบต่อไปอืม
เหมือนแบบเหมือนแบบว่าทำรายการคอมรายการไลฟ์สดดูดวงอย่างเงี้ยนะ
อืม
ใช่ไหมแล้วเขาก็วันนี้เขาก็มาถามว่า
เออ
เออแฟนเขาโดนคุณใส่ไหมคะ
อืม
แล้วพรุ่งนี้เราจัดอีกเขาก็ถามมาอีกแฟนเขาโดนคุณใส่ไหมคะอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืมใช่
ทุกวันทุกวันทุกวันจะถามเพื่ออะไรถามเพื่ออะไร
คือแปลกใจ ก็แปลกใจว่าถามเพื่ออะไรก็ยังงงอยู่เพราะว่าถามแล้วไม่แก้มันจะแก้ยังไงนะครับคุณต้องหาวิธีแก้ให้ได้หนึ่งคุณต้องไปศึกษาว่า มีอะไรมั่งที่สามารถถอนได้แล้วสองมีอะไรมั่งที่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ไม่ใช่แบบถามไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีประโยชน์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าปล่อยทิ้งเวลาไป
แล้วเป็นรายการไลฟ์สดด้วยนะอาจารย์โอ้คิดว่าอาจจะแบบเขาอาจจะไม่มีเงินหรือเปล่า
ต่อถ้าไม่มีเงินยังไงก็ต้องไปหาวิธีแก้เพราะถ้ามันไม่มีวิธีแก้สุดท้ายแล้วอ่ะผมพูดได้เลย จบครับ นะ ตายนะครับไม่ตายก็เสียเสียไปโดยธรรมชาติ
เสียคน
เออไม่ตายก็เสียคนไปคนคือคนไปอยู่กับฝั่งเขาเลยถ้าไม่อยู่กับฝั่งเขาก็เป็นบ้าไปซึ่ง
มาแล้วค่ะ
อืม
เค้กจะได้เรียนจุฬาไหมครับ เรียนจุฬา
ถ้ามีเงินก็เรียนสิครับ
ค่ะ
นะถ้ามีเงินเงินก็เรียนไป จุฬา
ไม่มีทุนทรัพย์ในการเรียนค่ะไม่มีโอกาสค่ะ
ผมบอกนะจุฬามีภาคพิเศษแล้วตอนนี้ ภาคพิเศษคือเรียนออนไลน์อย่างเดียวคุณลงทะเบียนได้คุณจะจบจากอะไรคุณลงได้เลยคุณไม่ต้องไปเอนทานกับเขาแล้วนี่คือภาคพิเศษ แต่ค่าเทอมจะแพงหน่อยถ้าคุณอยากเรียนเอาเลยครับนะ
เพราะว่าเงินมีค่ะไพ่บอก
อืมอืม เพราะว่าตอนนี้ผมบอกแล้วไงว่าจุฬามีแบบหลักสูตรระบบลงออนไลน์แล้วคือแบบเรียนจากที่บ้านน่ะเสร็จแล้วเขาจะส่งหนังสือมาให้พอส่งหนังสือให้เสร็จแล้วคุณอ่านอ่านอ่านคุณไปลงทะเบียนเลยลงทะเบียนเลยบอกว่าเรียนจุฬาออนไลน์ตอนนี้เขาเปิดแล้วนะไม่ต้องเอ็นไม่ต้องทานครับวุฒิอย่างเดียวไปเทียบเลย
เอนทานนี่มันสมัยเราอาจารย์ท็อป
นะ
เวลาเขาสอบเข้ามหาลัยเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกเอนทานนะ
คุณแปลว่าคุณคุณเค้กแปลว่าคุณเอ่อโอเน็ตเอเน็ตยุคปัจจุบันโอเน็ตเอเน็ตคือคุณ คุณไปศึกษาได้เลยบอกว่าเรียนจุฬาแบบออนไลน์เป็นยังไงไปศึกษาได้เลยครับเพราะว่า
search เข้าไป
search เข้าไปเลยเพราะอะไรรู้ไหมเออ
Google
เพราะว่าเออมันเป็นหลักสูตรใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อประมาณปีที่แล้วมั้งปีหรือสองปีที่แล้วเนี่ยเป็นระบบเรียนออนไลน์คือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอเน็ตเอเน็ตไม่ต้องคะแนนเอาผลนะเอาใบระเบียนม
อืม
หกเนี่ย เทียบไปเลยแล้วคุณไปสอบให้ผ่านคือไม่ต้องเจออาจารย์นะไปเรียนออนไลน์นัดกันกับอาจารย์ถ้าเรียนได้ก็เรียนเลยมันเป็นโครงการ
เขาบอกว่าใช้ระบบ ที ซี เอ เอส ครับ
ใช่ถูกต้องคุณไปลงไปเลยคุณไม่ต้องไปเรียนเลยในในมหาลัย
ตอนนี้อยู่ม ห้า ครับ
ไม่ม หกก็แหละรอให้คุณจบม หกก่อนแล้วคุณไปเทียบโอนได้เลยคือไม่ต้องไปคุณไม่ต้องไปโอเน็ตเอเน็ตนะ
อ๋อ แต่ว่าอาจารย์ดูสามวันนะคุณนะ
อืมคือคุณไม่ต้องไปโอเน็ตเอเน็ตแล้วนะเพราะว่าโอเน็ตเอเน็ตอ่ะมันเป็นระบบแบบเก่าแล้วเพราะอะไรรู้ไหมคือโควิดอ่ะมันทำให้การเรียนอ่ะเปลี่ยนไปแล้วทุกวันเนี้ยมันทำให้เป็นเหมือนกับ
น้อง เรียนออนไลน์
มันทำให้เหมือนกับอ่าสุโขทัยเหมือนรามแล้ว <laughs> คืออยู่กับหนังสือแล้วเอาให้รอดถ้าไม่รอดจะตายครับลงใหม่
อาจารย์ท็อปเรียนสุโขทัยอยู่ตอนนี้
เอานะคือ
นิติศาสตร์
คือแล้ว
ใช่ไหม
เออเออแล้วคือพูดง่ายๆนะว่าถ้าคุณมีความฝันอยากจะไปเรียนจุฬาเขาเปิดแล้วระบบนี้นะเขาเปิดโอกาสให้ทุกคน
อ่าแล้วเวลาจบล่ะ เราเราเป็นปริญญาปะ
เว้ย มารับออนไลน์
จริงปะ
จริง
อ้าวไม่ไม่อย่างนี้เหรอ
ปริ้นเอาใบไปเลยนะปริ้นเอาใบไปเลย <laughs> เอาถ้าถ้าไม่เป็นเอามันจริงๆไปรับก็รับได้แต่พูดตรงๆว่ามันเป็นหลักสูตรใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อสองปีสามปีเนี้ยแหละผมคุณก็รู้ใช่ไหมถ้าคุณรู้คุณก็ไปเรียนอย่างนั้นจะได้ไม่ต้องไปโอเน็ตเอเน็ตกับเขาเพราะว่า
ถามว่าจะได้เรียนจุฬาไหมถ้าเกิดไปสมัครก็จะได้นะจ๊ะ
ได้เลยสมัครแบบเรียนออนไลน์
แต่ว่าจะไม่ดูดวงนะอันนี้อันนี้ดูไปแค่สามวันนะมีทุนอยู่
อันอันนี้คือแนะนำให้อันนี้คือแนะนำว่า
เออ เออ แนะนำให้นะคะ
มันเป็นหลักสูตรใหม่นะเป็นผลนะคือเป็นผลที่เรียนนะเก่งมากคนคน คนนี้สามารถสอบผ่านได้เก่งเก่งนะอ่ะมา
แชร์แล้วค่ะรินพี่เขารู้สึกอย่างไรกับเราคะ
ดีมีเมตตามหานิยม
โอ้รัก ให้ The Lover รักนะคะ รักนะคะ
อ่ะพูดตรงๆผมที่ผมพูดตรงนี้ก็เพราะว่าคุณถามผมว่าจะได้เรียนจุฬาไหมก็หลักสูตรใหม่มันมาแล้วอ่ะแต่ธรรมศาสตร์ยังไม่เปิดนะมันน่าเสียดายตรงเนี้ยแหละนะ
อื
นะ
ม
มีแต่จุฬาตอนนี้เปิดแล้ว มันเป็นหลักสูตรใหม่ๆตอนนี้มันมีหลักสูตรใหม่ๆในมหาลัยแปลกๆที่ออกมาเรื่อยๆ
ก็แนะนำถึงที่สุดนะแนะนำให้จนสุดความสามารถนะมีแต่ว่าคนถามเนี่ยค่ะจะฟังไหมแค่นั้นเองเพราะเขาบอกว่าเขารู้แล้วว่าใช้ระบบอะไรแล้วเขาก็จะอยู่มห้านะคะ
ใช่มห้าเนี่ยแหละไปเรียนได้ลงทะเบียนเอาเลยสำลิดอ่ะถ้า
ไม่ต้องไม่ต้องเอาวุธมหกไปทำเหรอ
ถ้าเอ้ยไม่ให้ดิถ้าวุฒิมห้ามหกมห้านี่มันเรียนสุโขทัยได้เป็นเขาเรียกว่าสำลิดที่บัตรสำลิดที่บัตรนะ สำลิดที่บัตร
ก็เขาจะเรียนจุฬา
แล้วเอา เอาไปเทียบโอนจุฬาได้ด้วยเออผมเห็นมาแล้วเด็กอ่ะเรียนสำลิดที่บัตรแล้วเอาไปเทียบโอนมหาลัยปรากฏว่า ปรากฏว่ามันเรียนตอนมห้าเนี่ยแหละแล้วมหกปรากฏว่าสุดท้ายมันเทียบโอนแล้วไปโผล่ปีสามเออ
อ่า โอ้ยอย่าประมาทอาจารย์ท็อปนะเนี่ยอาจารย์ท็อปเป็นนักศึกษานะรู้ทุกอย่างนะ
โอ้ มันเทียบโอนนะมันเอาไปเทียบอะไรนะเขาเรียกว่าลงสำริดที่บัตรเออลงสำริดที่บัตรถ้าใครลงสำริดที่บัตรเนี่ยก็หมายถึงว่าเก็บวิชานั้นๆเอาไปแล้วสุดท้ายอ่ะมันจะปริ้นออกมามันจะเป็นรายวิชาแล้วเอาไปเทียบโอนเข้ากับอีกมหาลัยได้อ่ะมา โดยที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ
อาจารย์ท็อปนี่มีความรอบรู้เรื่องการศึกษานะคะเพราะอาจารย์ท็อปเป็นนักศึกษานะคะ
อ่ะ มาเอาละสิบสี่นาทีแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะโดยมีท่านอาจารย์โอเป็นประธาน
ไป ยิปซีโอสิริกรค่ะเพจต่อ